โอเค เกิดมาก แต่เรามาสถานการณ์ ซอมบี้กำลังจะมาภายใน หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ซอมบี้มาแล้ว ขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Counter Strike เวอร์ชันซอมบี้นี่เองครับเป็นโหมดซอมบี้โหมด วันนี้ที่การเล่นคือต้องอยู่บนเนี้ยปลอดภัยสุดละ อะไรหนึ่งตัวจัดการ เย้ตายตาย เนี่ย รีโหลด อยู่อยู่ตรงนี้ได้ไม่นานหรอกไอ้ซอมบี้ไปด้วยอือ นี่ โดนระเบิดไปแล้ว มาสร้างหมอกอยู่โอ้ย ลงไปไม่หวังเป็นซอมบี้แง่เลย นี่คือทริคการเล่นไง ให้มาตรงเนี้ย เอาซื้อของ ปืนพวกนี้ถ้าได้ฆ่าซอมบี้โหมดนี้มันต้องใช้ปืนพวกกระสุนเยอะๆอะไรเงี้ยท่านผู้ชมเพราะว่า เออไง ถ้าปืนธรรมดาปืนไม่ใช่ปืนไม่ใช่เป็นปืนไรเฟิลธรรมดาอย่างเงี้ยกระสุนก็ไม่เพียงพอที่จะสู้มันได้อะไรเงี้ย เพราะแต่ละตัวมันอึดมาก มันอึดมาก กำลัง วิ่งวิ่งไวมากเออ ตาย กระสุนเหลือสิบสองหกสี่นัดหมดแล้ว หมด ซื้อ นี่ เอาตรงนี้ให้หมดเลย ต้องอย่าเข้าใกล้ตรงนี้ไม่งั้นกระโดดตายเลย ไกลไว้ ตายละ ตัว มาอยู่ นี่ อ้าว ตัวตะปบ ต่อไปเราจะบู๊บ้างละแล้วก็ใช้ไอ้ ไอ้เหี้ยธรรมดา อันนี้ที่ยิงกันเองเราจะได้ดูว่าใครจะเป็นซอมบี้ใครจะเป็นอะไรนะ
Seven, six, five,
สามสองหนึ่ง
two, one.
เราจะส่งว่าเราใครจะเป็นซอมบี้ ตาย โอ้โหซอมบี้แต่ตัวมันอึดมากนะท่านผู้ชม โอ้โหติดเชื้อไปติดเชื้อไปหนึ่งคนละ โอเค ทำงานได้ดีมากทหาร อุ้ยจะมาตุ๋ยอุ้ยโดนตุ๋ยแล้ว ปาระเบิดเชื้อใส่ เนี่ย ฮ่าฮ่า โอเค เอาเป็นปืน อาก้า โอ้สองร้อยนัด แต่ก็แรงน้อยแรงยิง damage น้อย โอ้ได้อากามาละ เราจะบู๊ครับเราจะไม่หลบอะไรอยู่แล้วเราไม่หลบนะ ต้องระวังซอมบี้ตุยหลังครับตอนตอนนั้นผมตอนนั้นผมโดนตุยหลังไปแล้วซอมบี้ตุย ชอบตุยหลัง โอ้ยจะมาตุยทำไมโอ้ยโดนตุยไปแล้ว โอเค ซอมบี้หนึ่งตัวโดนยิงแล้ว นี่ติดเชื้อแล้วติดเชื้อแล้ว โอเค ซอมบี้ชนะ โอเค โอ้ได้ sniper ด้วย ขอเป็น Deagle นะ คือโหมดนี้ก็คือพวกโจรกับตำรวจจะร่วมมือกันสู้ร่วมมือกับเราสู้ซอมบี้นะ เรามือกันสู้ซอมบี้ โอ้โหโอ้โหเราเป็นซอมบี้ละ ขอบใจ ซอมบี้นี่เวลาโดนกระสุนจะไม่ค่อยเป็นไรมากเท่าไหร่ถ้าพวกปืนเบาแต่ถ้าปืนหนักจะ damage สูงอยู่ โอ้ย โอ้ยโดนระเบิด กำลัง respawn ครับ ปิด night vision night vision กระตุกมาก มนุษย์ไปไหนหมดเนี่ย เราต้องตามหามนุษย์และให้มนุษย์เป็นซอมบี้ให้หมด อ๋ออยู่นั่นไง เนี่ยฮ่าฮ่า นี่จะปืนกลสั้นมา
Ten,
สี่
nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
โอเค มาแล้วฮะ ซอมบี้เอ้ยหยุดยิงยิงพวกเดียวกันเองอีก อ่ะ ไม่ค่อยอยากให้ตามเพื่อนเท่าไหร่จริงๆอ่ะเพราะว่ามันก็พาตายเพื่อนบางทีบางทีพาเป็นเหยื่อล่อมากกว่า ตอนนี้เราเราต้องไปกับโจรละ โอ้ยแย่ที่ไปสิไป คนเห็นฉันแล้วล่ะ สวัสดีเพื่อน โอ้โหเล็งปืนอย่างเดียวเหรอ อุ๊บตก สวยละเอ้ย ของนอก นี่ปืนกลขั้นสุดยอดฮ่าฮ่า ปืนสุดยอดละ ซี วี สี่เจ็ด หกสิบ อาร์ โอ้โห ของ drop ทั้งเลย ตอนนี้รอดกี่คนแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โห ตาย โอ้โห โอเค ติดเชื้อไปแล้วเพชรติดเชื้อ โอ้ยมือ ตอนนี้เราเหลือแค่สองคนใช่ไหมเนี่ยสหาย เราเหลือกันแค่นี้แล้วเนี่ย ใช่ครับเหลือแค่นี้เอง สหายสู้ๆ ตายเนี่ยฮ่าฮ่า นี่ ต่อตรงนี้ให้ดี โอ้ยเงียบลุ้นระทึกเนี่ย รีโหลด ออกมาหาหน่อยสิทหาร โอ้ย หายไปแล้วจะหมดเวลาด้วยแหละ โอ้ยทหารไม่กลับมาเดี๋ยวนี้ไม่ ติดเชื้อเข้าไปแล้ว ดูกระสุนอันน้อยนิดด้วยนี่ โอ้โหไม่ กูเหลือกูอยู่กูเหลือคนเดียวใช่ไหมเนี่ยโถ่เอ้ย เชี่ยต้องยอมตายแล้วใช่ไหมเนี่ยอ้า อ้าวเข้าท่อ เหลือคนเดียวแล้วผมเหลือคนเดียวแล้ว ตายหมดแล้วโอ้ ยาโอ้โหอื่นมาก อ่าโหลิ
Yes.
โอเค ปลอดไป โอ้รอด กระสุนก็โอ้โห กระสุนหมด ต่อ โอ้โห อึดมากผมเหลือรอดแค่คนเดียวละ ปืนเก็บไม่ได้เลยปืน โอ้โหไม่ตายด้วยท่านผู้ชมอึดมาก โอ้โหมัน refill เลือดดีกว่า ตายหนึ่งตัว โอเค โอ้ยแทงข้างหลัง โดนตุ๋ยหลังแล้ว โอเค โอ้โหปืนนี่ปืนอะไรมาเนี่ย ลิด ปืนคู่โอ้ ยอดซ่า
Nine, eight, seven,
ปืนคู่มาละปืนคู่มา
four, three, two, one.
ข้างหลัง เออ โอเค โอ้ ของกำลังด่วน ไม่ปืนผมกับ ได้อะไร ไม่ได้อะไรโอ้ย โอ้โห โอ้เริ่มกระตุกแล้ว อ้าวติดเชื้อ โอเค ฟ้าขึ้นฟ้าไปเลย โอ้นั่นไง อืมเนี่ย เนี่ย ปืนขึ้นโอ้ โอเคซอมบี้ปล่อยครับ โอเคขอจบ part นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครอยากดู Counter Strike อีกก็ช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ไว้ขอจากไว้กันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับ บ๊ายบาย